ใครเข้ามาใส่ในถ้ำใครเหรอ เฮ้ยไม่พูดกับเราเลยนะ ผมก็ไม่รู้เป็นคนแก่และเด็กนะพวกนะ ครับสวัสดีผมนะอยู่ผมเมฆ สายเดินป่านะผมนะวันนี้ก็จะพาเพื่อน ไปยังถ้ำคนป่านะครับผมนะที่ผมเอง ก็ไม่ได้มานานมากแล้วนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะผมก็ บรรยากาศถ้ำจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะผมก็จะพาเพื่อนมาดูนะผม ก็ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะกด subscribe ผมนะเพื่อนี่มีกำลัง ใจทำคลิปต่อนะครับผมไปเราเอาเดินทางแล้วผม เพราะตอนนี้ดูเหมือนฝนจะตกนะมันครึ้มมากเลย ก็ไปได้เจอนะผม ไปครับ ครับผมนะตอนนี้ผมเองได้มา ถึงจุดถ้ำแล้วนะผมนะเพื่อนดูเลยว่ะ บริเวณนี้เป็นแอ่งลึกมากนะเพื่อน ก็ผมไม่ได้มานานมากนะเพื่อนวันนี้ ผมจะมาสำรวจดูไอ้ถ้ำมันเป็นยังไงบ้างนะ นี่ดูว่า ข้างล่างนี่โล่งมากเลยนะ แต่ช่วงนี้น้ำไม่มีนะผมคือแห้ง คือแห้งนะ ว่ะ คือแห้งมากเลย เขียวโชุ่มข้างบนนะ พอฝนได้ฝนมานะช่วงนี้ก็ฝนไม่มานานแล้วแห้งหมดนะ เป็นเบื่อ ก็วันนี้ผมเองก็ได้มา กลับมาอย่างถ้ำแห่งนี้นะผมนะ มันจะเป็นถ้ำคนป่าที่ผมเคยมาเจอนะ มันมีคนมาใส่อยู่มาก่อนนะบอก อืมต่อวัน ก็ตอนนี้เราก็ จะมาดูว่าบริเวณนี้ มันเปลี่ยนไปได้มากขนาดไหนนะครับผมนะ เนี่ย นี่ครับ บริเวณนี้จะเป็นประมาณนี้นะ บ่ะ เฮ้ยมันมีห้างเพิ่มป่ะ มันจะมีห้างข้างบนนะ ป่ะ ป่ะ นะมีห้างนะไม่รู้ห้างใครนะมึง เนี่ย คิดเสียงเท้าเลยเดินข้างบนนะ ผมจะใบไม้ดังชับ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 อย่างนี้ไม่รู้เสียงอะไร ไม่รู้เป็นเสียงพวกไก่ป่าหรือเก้งนะ ก็ประมาณ ผมยังไม่ได้มานี่นานมากแล้วอะไรวะ ไม่ได้มานานมากอะ นี่มา ทำนะ นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นว่านรังจืดนะใช่ปะ ว่านรังจืดเยอะมากนี่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะ คนดู ชิ้นนี้เหมือนมีคนมาใส่นะดูกองไฟเลย นะมีพวกไม้ไม้ไผ่ฟืนนะ นี่ นี่ฮะ ตะกร้าขนมจีนนะผม นี่ฮะ ผมก็ไม่รู้ใครมาใส่นะ เพราะที่ตรงนี้เหรอห่างไกลนู่นนะ มันมีคนมาใส่อยู่ห้างเลยว่ะ แต่ห้างนี่อันตรายนะ ตกมัน อาจจะ ไม่ตายก็พิการได้นะผม ข้าวร้อนมากตรงนี้ร้อนจริง ตรงนี้ที่ผมไม่ค่อยมานอนแคมป์คือ น้ำไม่ค่อยมีนะผมนะผมก็เลย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเหมือนมีคนมาอยู่อ่ะ เห็นปะ เห็นนะเหมือนมีคนยืนอยู่นะผมนะ น่าจะมีคนอาศัยเนี่ยมั้ง ใครครับ เอ้าเฮ้ยเพื่อนมีคนอยู่ไหม ใครครับมาใส่ไปทำใครเหรอ เฮ้ยไม่พูดกับเราเลยนะ ผมก็ไม่รู้เป็นคนแก่และเด็กนะพวกนะ เพื่อนดูดิ ใครครับเนี่ย ไม่รู้คนกะเหรี่ยงคนไทยนะ เขาก็ไม่คุยแล้วนะผม นะใครไม่รู้นะ ฮะ ผมว่าน่ามีคนมาใส่ที่นี่นะ มีกองไฟอยู่นะ ไม่รู้ใครนะผม ไปแล้วแล้วไปแล้วแล้ว ผมก็คุยภาษากะเหรี่ยงแล้วนะเขาก็ไม่ตอบผม ภาษาไทยก็ไม่ตอบผม เขายืนทำอะไรวะนะ ไปเราจะอ้อมไปดูฝั่งนะ ไม่รู้ใครนะผม นี่ครับ ผมดูมาถ่ายฝั่งนี้นะ เฮ้ยเพื่อนเลย เหมือนมีคนมาใส่นะ เพราะผมคุยกับเขาไม่คุยกับผมไม่รู้เป็นไร แต่เพื่อนเห็นไหม ที่ตรงนี้ก็มีกองไฟมา มา มีกองไฟนะ เฮ้ยเขามาทำอะไรข้างบนวะ อะไรวะ ข้างในมันมืดมากนะ เออใช่ปะ เฮ้ยมีเสียงมีดด้วยนะ นั่นไงวะ เหมือนคนจะอาศัยที่นี่นะเพื่อนนะ เหมือนจะมีคนมาอาศัยที่นี่นะ ผมไม่รู้นะว่าตรงนี้มีคนมาอาศัยนะเพื่อนนะ ถ้าผมรู้นะผมจะเอาของฝากมาฝากนะผม มันมืดนะผมนะอยู่ข้างในมันมืดนะเลยไม่สามารถเห็น เขาเองก็ไม่คุยเรานะผมเลยไม่กล้าไปใกล้เขา เขามีมีดด้วยนะ พอซูมกันมันก็ไม่เห็นนะมุมมืดมากเลย เห็นปะ นี่มัน ผมจะไปผมยังไม่กล้าไปนะ เพราะเขามีมีดในมือด้วยผมไม่รู้ว่า พูดได้ โอ้หน้าเขาใกล้ก็เป็นอย่างนี้นะ คือผมกลัวเราเขาไม่ปลอดภัยเขาอาจจะ ทำร้ายเราได้นะ เจอเลยข้างในนะเพื่อนด้วย เห็นปะ นี่นะ ฮะ ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรที่นี่นะ ผมมันน่ามีคนมาอาศัยที่นี่เพื่อนเลย นะ เนี่ยพ่อมีห้างด้วยเพื่อนเลย ไม่เข้าไปใกล้ครับ นี่เพื่อนมีห้างด้วยไหม เนี่ยมีห้างด้วยนะ ผมมันน่าเกิดน่าจะ เขาจะทำไม้ทำห้างหรือเปล่า นี่ฮะทางขึ้นเขาได้เลย เขาตายเท่ากันขึ้นมานะ เขาคงไม่ยอมออกมาจะทำเลยเพื่อนนะ เออ มีจิ้งเหลนด้วย มันมองไม่เห็นนะเพื่อนนะ มันมืดอะไรถ้ำนะ เราจะไปใกล้เขาไม่ได้อะเพราะเราไม่รู้จักเขา เขามาได้แค่นี้นะ แล้วมันมืดในถ้ำนะ เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ เห็นมันแวบกว่าฟันนะ ช่วยเพียงเขาทำไมนะ ไปเจอตัวได้บ้าง ไม่เห็นนะเห็นเพื่อนนะ ไอ้เพื่อนเนี่ย มา ผมไม่รู้ทำอะไรนะ เขาไม่มองหน้าเลยนะเดี๋ยว นะ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ ไม่รู้เหมือนเขาอยู่ข้างนอกเจอแล้วเขาหนีไปทำหรือเปล่า แต่เขาไม่ได้ทำร้ายเราแต่เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะเดี๋ยว เพราะโอกาสเสี่ยงสูงนะ เพราะถ้าเขารู้ว่าเขาคิดว่าตัวเขาไม่ปลอดภัยนี่เขาอาจจะทำร้ายเราได้นะ ผมก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะ แต่มันอยู่ในถ้ำอะไม่เจอตัวเลย กล้องเขาก็เบลอร์มากนะ เมื่อกี้ผมคุยเขานะเขาไม่คุยกับผมนะ ผมก็ไม่ได้เอามานะ แป๊บเดียวดู เนี่ยผม นี่ เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาเดินมานะผมนะ ฮะ เฮ้ย นะผมเดินกลับมาแล้วเขาออกมา เมื่อกี้ถ้าผมไม่เดินออกมาเขายังไม่เดินออกมานะผม เฮ้ยผมลืมไป ผมจะเอาไปใช้ส่องหน้าไหม แต่เราจะไม่ส่องหน้าก่อนนะ โอ้ยใจเรา สว่างเล็กมากนะ เพื่อนด้วย โอ้ไฟฉายเราติดกันเองนะ เราไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายมั้ยนะ ลองดูไฟฉายลูกใหม่ ไฟฉายผมโบถ่านจะหมดแล้วนะเพื่อนนะ อืม เพื่อนดู ฮะ ผมก็ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะเลย ป่ะ เขาไม่หันหน้ามองเราเลยนะ เราก็ไม่กล้าส่องหน้าเขาเลยเขาวิ่งมาไล่ฟันเลย แต่ลายเพื่อนดูทำเลยนะ โคตรกว้างเลยนะทำเนี่ย เนี่ยเนี่ยส่องมาหาเขาแล้วนะ เขายังไม่มองหน้าเลยนะผม นี่แบตผมก็เต็มนะ เอ้าอันนี้ผมหายอะ ดูดิ ผมก็ไม่รู้ว่าใคร มันก็ผ่าฟืนนะผ่าไม้ไผ่ เหมือนจะก่อไฟหรือเปล่านะ แล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรมา ดูผู้หญิงผู้ชายนะผมยาวนะ เราก็ไม่เข้าไปรบกวนใครนี่เห็นปะเขาทำห้างด้วยไหม เนี่ยดูดิเจ้าของนะ นี่ห้างเขา เหมือนแกมาทำวิวเล่นหรือเปล่าสักอย่างมันทำที่พักผ่อนเล่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ย ดูรอบๆนะก็ถือว่าตรงนี้ ถือว่าบรรยากาศดีนะผมนะ เนี่ย ก็ดูแล้วเขาจะมาทำที่พักผ่อนนี่ถือว่าดีนะ คนเดียวก็ยอมใจนะ มาอยู่คนเดียวกลางป่านี้ ไม่รู้ใครอะ เขาไม่คุยแล้วไม่ยุ่งกันแล้วนะส่องส่องไฟไป นี่คือห้างเขา ดูเอาไว้นะ นี่ห้างเขา เฮ้ย นี่ห้างเขาฮะ เฮ้ยเหรอ เฮ้ย มันตกวะ มันทำอะไรสักอย่างนะ ผมเรียกเขาไม่ตอบผมก็เลยไม่เรียกนะ ไม่รู้กับเป็นใครเหมือนกัน ผมก็อยากรู้ความเป็นอยู่กับมาอยู่นี่ทำไมนะเพื่ออะไร แต่เขาไม่ตอบผม ไม่แน่ใจนะผู้หญิงผู้ชาย เขาไม่คุยผมไม่รู้นะเพราะน่าเป็นผู้ชายนะ เพราะผู้หญิงไม่น่าไม่น่าจะอยู่กลางป่าคนเดียวได้นะ เอาเป็นว่านะผมนะ นี่ก็ ผมไม่รบกวนแล้วนะผมก็จะ คิดว่าผมก็จะเดินทางกลับแล้วเหมือนกันนะ เราก็เดี๋ยวว่างๆ เราจะเอาของกินมาให้เขาใหม่นะผม วันนี้ซึ่งเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยเราไม่รู้มีคนอยู่ เราไม่รู้ว่าวันหน้ามีคนอยู่หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะเขายืนตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะมันจะก็ มันทำอะไรก็ไฟสักอย่างหรือเปล่า ดูบริเวณนี้ถือว่าคลายกลิ่นนะครับต้นไม้ต้นนี้ ไม่รู้ต้นอะไรร่มเย็นมากนะมันเลย โคตรเย็นเลยใต้ต้นนะเลย เย็นมากแล้วเนี่ย เอาว่าผมจะทางกลับแล้วนะผม ไม่ไม่รบกวนละ ไป ครับผมนะตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม เพราะว่าผมจะไม่รบกวนใครนะก็ ถ้าเพื่อนๆไหนชอบคลิปนี้หรือฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะกด subscribe ให้ผมนะเพื่อที่ผมมีกำลังใจทำ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะเดี๋ยว อี พี หน้านะ ผมอยากของกินไม้เขานะผมนะผมไม่รู้ของใคร ก็เดี๋ยวอยากของกินของใช้ไม้เขานะผม ก็ถ้าเพื่อนๆไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะเพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้น้องของเพื่อนลาไปก่อนนะผมเจอใหม่ปีหน้า เอ่อ อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนมานี่แหละพามาสำรวจดูว่า ผมจะเจอเขาหรือเปล่านะว่าจะเอาของกินไหมเขานะ ก็ไปครับเจอใหม่ปีปีหน้าปีนี้ขอลาก่อนไปนะครับ